สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางฮานอยสูตรวัดใจนะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อไปนะคะ แอดก็จะพามาสรุปผลนะคะของวันที่ 26 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุดนะคะ นอยเฉพาะกิจนะคะ 790 นะคะ 790 ไม่มีนะคะ บนหลุดไปนะคะ มา 7 กับ 0 2 ตัวเนาะ 7 กับ 0 นะคะ ส่วน 76 นะคะ แอดมี 67 นะคะ ตัวเน้นตัวฟันตัวอัดนะคะ รอบเฉพาะกิจเนาะ 670 มานะคะ ตัวรูดเนาะ สำหรับรอบพิเศษนะคะ 91 นะคะ 91 แอดไม่มีนะคะ มีแต่ 61 เนาะ หลุดไปนะคะ 48 นะคะ 948 นะคะ 48 มาในชุดกันนะคะ ตรงๆเลยนะคะ พี่น้องจ๋า ต่อด้วยนอยปกตินะคะ นอยปกติออก 72 นะคะ แอดมีแค่ 37 เนาะพี่น้องจ๋า เพราะฉะนั้นหลุดไปนะคะ 610 นะคะ 61 นะคะ 61 มาอยู่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า เสียดายมากๆเลยเนาะ แต่ 610 มาในตารางนะคะ 610 นะคะ มาในตารางแตก 3 ตัวนะคะ สำหรับชุดเลขในตารางนะคะ ต่อด้วยนอย VIP นะคะ 19 นะคะ 19 ก็มาหัวลงอีก หัวกลับอีกนะคะ เสียดายมากๆเนาะ ส่วน 699 นะคะ 699 นะคะ นี่นะคะ 69 นะคะ แต่ว่าไปอยู่ข้างหน้านะคะ เสียดายมากๆนะคะ สองสูตรนี้นะคะ คิดผิดนะคะ ก็ยังไงก็ลุ้นๆกันต่อเนาะ ก็เข้านอยเน้นรอบผิดนะคะ วันนี้เนาะ แต่ก็เกือบแตกอยู่นะคะ เกือบแตกอยู่เนาะ ก็เข้านอยเฉพาะกิจนะคะ 76 นะคะ แอดมี 67 ตัวฟันตัวอัดเนาะ แล้วก็ 48 ตรงๆนะคะ ในชุดกันนะคะ ตัวชอบด้วยนะคะ ก็ยินดีกับพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ถูกวันนี้นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะ สำหรับ 3 วันนี้หลุดไปนะคะ พี่น้องจ๋าขอโทษด้วยนะคะ เด่น 6 มาอยู่นะคะ ไปลุ้นกันต่อนะคะ 27 นะคะ เดือน 11 นะคะ 2564 นะคะ แอดเพียรพารวยนะคะ แนวทางฮานอยนะคะ สูตรวัดใจนะคะ เจาะให้2ตัวบนล่างนะคะ เด่นนะคะ วิ่งรูด ก่อนจะรับชมตัวเลขนะคะแอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ เลขในตารางนะคะ มี 1 มี 7 มี 0 มี 8 มี 4 มี 3 นะคะ ยังคงตาม 3 อยู่เนาะสำหรับ วันที่ 27 นะคะ สำหรับตัวเด่นนะคะ 7 กับ 4 นะคะ วิ่งรูด 7 4 0 8 นะคะ เอาลืมติ๊ก สงสัย 0 กับ 8 มันรักกันนะคะ เผลอๆจะมาด้วยกันนะคะ พี่น้องจ๋าก็ว่ากันไปนะคะ เด่น 7 นะคะ ก็จะมี 70 นะคะ 71 นะคะ 72 นะคะ 73 นะคะ 74 นะคะ สำหรับชุดเด่น 7 นะคะ ส่วน 4 นะคะ ก็จะมี 40 41 42 43 44 นะคะ สำหรับชุดเด่น 4 นะคะ ชุดกันนะคะ พรุ่งนี้ 4 จะต้องมาเนาะ 78 นะคะ 48 นะคะ แมวพี่น้องจ๋า แมวกระโดดเอาแมงแล้วนะคะพี่น้อง 46 นะคะ 83 นะคะ กันเบิ้ลนะคะ 77 นะคะ ให้เน้นรอบนะคะ ของเมื่อวานเน้นรอบไม่เข้านะคะ แต่ก็เกือบแตกอยู่เนาะ สำหรับชุดนี้นะคะ แต่ก็แตกในตารางนะคะ 610 เนาะ 69 ก็เกือบแตกนะคะ 69 66 นะคะ เสียดายเนาะ เน้นรอบนะคะ ปักหลักที่รอบปกตินะคะ บวกบวกนะคะ VIP นะคะ อาจจะมาตั้งแต่รอบเฉพาะกิจก็ได้นะคะสำหรับวันที่ 27 เนาะ ไปกลับบนล่างนะคะ เดี๋ยวเน้นให้นะคะพี่น้องสำหรับพี่น้องสายเจาะนะคะ แอดชอบนะคะ 7 70 นะคะ 73 74 นะคะ ตัวฟันตัวอัดนะคะ 4 นะคะแอดชอบ 42 นะคะ 43 กันเบิ้ล 44 นะคะ ชุดกัน 78 นะคะ 83 ติดเบิ้ล 77 นะคะ พี่น้องจ๋าเน้นรูดนะคะ 7 กับ 4 นะคะ เลขในตารางนี่ก็มีลุ้นนะคะสำหรับ 3 ตัวนะคะ สำหรับ 3 ตัวนะคะ จุดจับวินก็ได้นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับเลขในตารางนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ โชคดีมีแต่ความสุขนะคะเฮงๆรวยๆนะคะลุ้นๆไปด้วยกันนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ